โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้อยู่กับเกม Tarisland นะครับผมวันนี้มาคนเดียวฮะวันนี้เราจะมาลองเล่นเรือผ่านเฉย <laughs> เอาใหม่คัดอืมพอเข้ามาก็มีสร้างตัวนะเราก็ต้องสร้างฮีโร่นี่มีให้เลือกกันเนี่ย Shadow Swordman next เลย
หรอ
ฮัลโหลโทษ
โย
Yo what's up
อะไรอ่ะ
พี่
เอ้ยเล่นเกมดิ
เฮ้ยเกมอะไร
เรียกอะไรครับพี่พี่
ทาอิสแลนด์น่ะสนใจเล่นเปล่าเขามีอีเวนต์ใหม่ไว้เพื่อนเขามีการแข่งขัน dungeon กับกิจกรรมล่ามังกรเว้ยเกมเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้กับ พี วี อี ที่ยุติธรรมจริงๆเพราะว่ามันไม่มีความต่างหน้าอาวุธทุกคนอ่ะโดนปรับให้มันเท่ากันหมดเว้ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากิลมึงอ่ะติดอันดับสามร้อยอันดับแรกนะมึงจะได้รับเงินรางวัลกว่า สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์แล้วก็เกมอ่ะก็เพิ่มแผนที่ใหม่ทุ่มน้ำแข็งสกาดิโนและกิจกรรมล่ามังกรมาคุณทศนั่นแหละไปโหลดมาเล่นทศ
โอ้ ในระหว่างที่มึงพูดกูโหลดเสร็จแล้วอะดิเพื่อน
เฮ้ย
มา
เอามานี่นี่กูแต่งตัวละครก่อนเล
โอ้
ย
พูดซะยาวเหยียดมาดิ
อ่ามาดีเพื่อนเกมมันน่าเล่นจริงเนี่ยภาพอย่างสวยเอาเน็กเลยตั้งชื่อมันต้องชื่อเราปะวะ
เฮ้ยนี่มันบาบาเรียนวะ
เฮ้ยมีและยังมีอาชีพให้เลือกถึงเก้าอาชีพนะคุณทศคุณอยากเล่นอะไรไปเลือกได้เลยมีเยอะมาก
Use the W A
เฮียเลือกไม่ถูกเท่ทุก อัน
S D keys to move.
โอ้ภาพสวยงามอลามแท้แลตะลึงมาก
สุดยอดว่ะ
Attack.
อุ้ย
เฮียขนาดสิงโตยังเลือกทรงผมได้ my god
อุ้ยสิงโตมีทรงผมโคตรเท่
เฮียเท่
เกมอื่นไม่มีนะสิงโตแต่งทรงผมอ่ะ
จริงอุ้ยเอาไหนดีวะ
นี่ นี่นี่โดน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 ซะโอ้โหโคตรเท่อะ
อุ้ยเท่จัดมึงรอกูสักสองชั่วโมงได้ปะ
ทำไมอะ
แต่งตัวแป๊บเฮีย
เอ้ย <laughs> ได้เลยแม่เดี๋ยวกูฟาร์มรอนะฟาร์มช้าไม่รอนะแต่ว่าถึงแม้มึงจะมาช้าหรือมาเร็วยังไงเวลาเราไปลง
อ่า
dungeon แล้วก็ฝีมือเท่ากันนะเพื่อนไม่ต้องห่วง
เฮียได้เลยแป๊บนึง
เฮ้ยบอสว่ะ
เอานี่แหละ
มาโอ้ skill มีให้เลือกกว่าห้า skill เลยเหรอเยอะไปเปล่าไหนจะยังที่ยังไม่ปลดอีกสอง skill โอ้พระเจ้าอะไรกันครับเนี่ยหลบหลบผ่าไม้ตาย ultimate skill อือหืออ๋อมัน buff ตัวนี่หว่า
โอ้ยมาแล้ว
ปึ๊บ
โอ้ยต้องตูตูเลี้ยวก่อนเหรอ
ใช่ใช่ตัวตัวเรียกว่าปึ๊บ
แค่มุมกล้อง zoom in zoom out ได้ด้วย
โคตรเท่คุณทศ
มึงใครวะหึมึงใคร มึงใครเนี่ยก็ชาร์จมันชาร์จ
อืม กงจากสังหาร
ไม่รู้ต่างคนต่างมัน
สแลช
มาดิ
เออ เรียบร้อยฮะแบบว่าปราบไปได้ไปกันต่อ เฮ้ยช่วยองค์หญิง อุ้ย
เฮ้ยเฮียโดนหมาแดกไปแล้ว
Time for the duel!
กด skill สาม
เวลาต่อสู้ แล้ว
Catherine, please kindly invite us to
เจ้าหญิงแคทเธอรีนไม่เป็นต้องเป็นห่วงนะคะ
Dear all, the Blight Dragon must be defeated first to
อ้าว
เฮ้ย ไม่เคย ไม่เคยเล่นแบบนี้นะ แบบคลิกขวาไว้แล้วคุมกล้องอ่ะ แล้วเราเดินเข้าไปกด skill อ่ะ แล้วมัน auto ให้อ่ะ
จริงเพื่อนโคตร
Fighters, the fate of Silverlake is in your hands.
ดี
Destroy the
อุ้ย
เฮ้ย
Blight Dragon, defend our kingdom!
เฮ้ย เฮ้ย จุก จุกด้วยการหันกล้องอ่ะ my god
อุ้ยมังกรตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ
อู้ เอาดิมาดิพี่ชาย
สับสับ สับ
Enter Battle
สับ
เริ่มการต่อสู้ โอ้ยหลบโอ้ยต้องมีการหลบอะไรด้วยอ้าวมันเป็น skill เพื่อนนี่หว่า
อืม อืม
เออ
รายละเอียด skill ค่อยไปลงทีหลัง
เอ อ
เอามันก่อนตอนนี้
เออ ไม่ต้องสนกดกดไปก่อน
Take cover.
เอาเอาไงไง
In the name of
เฮ้ยมีบาเรียหลบด้วยเพื่อน
protect you!
เฮ้ย แล้ว cutscene อย่างสวย
สวยจริง เออ
นี่เป็นเกมอื่น skip ไปแล้วนะเนี่ย
จริง เออ นี่กงจักร
เฮ้ย แคทเธอรีน โอเค team up ใช่ไหม มา
เออเออ
Heal up in time.
แคทเธอรีน ยิงมัน
<laughs> มาด้วยเหรอ
เออ แคทเธอรีน มา
เอ้ย
Make sure to share the D M G.
โอ้ยโดนตรึง
Make sure to share the D M G.
เออ ไปตายเถอะ
อุ้ย มังกรตัวเบลอเลย
กงจักรสังหาร
เอ้า มันหลบ
เออเออฟันฟัน ฟัน ฟัน
เฮ้ย นี่แสดงว่าผู้เล่น support สามารถสร้างโล่ให้ โหให้คนอื่นหลบได้ด้วยเฮีย
ใช่ โล่โคตรใหญ่โล่ใหญ่มากคุณโนต คิดดูดิถ้าเราเอามาทั้งตี้เราอะจะสนุกขนาดไหนคุณโนต
เออดีเลย เรามีอยู่สองคนนี่แหละ
<laughs>
มาดีครับ มาดีครับ
เออเอาดีมาดีเรียกลูกน้องมาก็ มาเลยเข้ามาเลยไม่กลัวหรอก เอื้อ จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยมัน มันมือดีว่ะ มือไม่ได้ว่างเลยว่ะ
เอ้ย ธรรมดาเพื่อนเกมเขาทำมาดี ทำด้วยใจ
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
เออคงจะเออ เกือบไป
Don't let them die in vain.
หลบไฟ หลงไฟ
We must make it pay for this.
กงจักรสังหารท่าไม้ตาย
โอ้ มันจะหนีไปไหน
บับบับนี่ไงโดน โดน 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 เออ โดน เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยพ่นไฟมาแล้ว อ้าว
โอ้โอ้โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นมันโยนลูกชิ้นลงมา โอ้ยมัน summon ลูกน้องด้วยว่ะ
นี่ไง ด่าน Bright Dragon Elegy ซีซั่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ว้าว ได้รับของด้วยเหรอเนี่ย และอีกอย่างนะคุณทศ มันมีรางวัลเชิญเพื่อนด้วยนะ ถ้ากูเชิญมึงเข้ามาเล่นนี้กูบอกเลยว่ารางวัลลืมลืม โอ้โห
เฮ้ย จัดไปไงนี่ต้องชวนเพื่อนมาเล่นเยอะ
จัดไปต้องชวน ต้องต้องชวนแก๊งเรามาเล่นแล้ว
ๆซึ่งแก๊งเรามีกี่คนนะ
สองคน <laughs>
Hello.
เฮ้ยนี่รับ quest ไง แคทเธอรีนเป็นไรไหม ตื่นได้แล้ว
Uh, she? Who is that?
อือหือ
นี่ไงโอ้โหได้ของเยอะแยะเลยอ่ะ อุ้ย มีสัตว์ให้เราขี่ด้วย
เชี่ย ของจริง
โอ้ สวัสดีพี่สิงโต โคตรดี
พูดมากอย่างว่าแต่ละตัว
เอื้อ อ้าว อ้าว มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ ไลโน
เฮ้ยเจ้าเกาะ
อุ๊บหลบหลบหลบโอเค ต้องปราบพวกมันสินะ
เชี่ยขี่กิฟฟินเนี่ยที่มึงว่าเมื่อกี้
นั่นแหละ เท่จัด
โอ้แต่บังคับไม่ได้
ใช่แบบ
เฮ้ยก่อนมึงอยากมันกับเกมนี้มากๆปะ
ทำไมวะ
มึง zoom in เข้าไปเยอะๆเลย จนเป็น first person อ่ะ
ได้เหรอ
เออ
กู zoom in มันก็เห็นแค่หลังนี่
อ้าวอ๋อเมื่อกี้สงสัยตอนกูอยู่บนนกซะมันทำได้แต่ว่าตรงตรงนี้ทำไม่ได้
อ๋อแต่แต่พอลงมาไม่ได้ใช่ไหม
เออกูก็เลยคิดว่าข้างล่างทำได้ยังไม่ได้ลองที
อืม
แม่งขวานเต็มจอเลยเฮีย
เอาตีอะลูก
สี่สิบสองเลเวลคือเฮียอะไร
damage กูเปล่า
ไม่เลเวลมันขึ้นเมื่อกี้กลางจอเลย
อ๋อโอเคกูจบ quest แล้ว อุ้ยเดี๋ยวพี่ ใจเย็นก่อน อย่าทำร้ายผมเลยพี่พี่ไปแล้วพี่
เดี๋ยว quest ให้กูทำอะไรเนี่ย
ตีตัวขาวๆอ้า
มันให้กูไปคุยกับไอ้นู่น
อ้าวของมึงก็ที่
เชี่ยเรียกม้าไม่ได้
มึงก็ที่เดียวกูอ่ะ อ้าว
เชี่ยกูหนาวจนกูวิ่งไม่ได้
มามามารับ quest แล้ว
ทำไมมึงขี่สัตว์ได้อะ
เอากูหายแล้ว
It's you, the unlucky guy caught in a shipwreck.
อันนึงกู แข็ง
Uh, um, uh, I mean, uh, thank you, yes, uh, for your help.
จอกูมีแต่น้ำแข็ง ไปก่อน เออ ไม่เอา พากูเข้าไปไหนเนี่ย
เอ้าแปลว่ามึงกับกูก็ quest เดียวกันดิ
ก็ quest เดียวกันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าเพื่อน
อ่านี่กูว่ามาแล้วมึงมึงอยู่ไหน
เนี่ยอยู่หน้า ทางเข้าเลย
อ๋อไม่เห็นมึงแล้วว่ะอ๋อนี่ อันนี้หลุด
Things are not looking.
หลุดมาอยู่คนเดียวแล้ว เออไล่คาถาอะไรอะ เชี่ยหายตัวหายตัวไปแล้ว โอ้แล้วพวกเองเดินช้าข้าเดินไวอะ
ทำไมกูไม่เห็นหลอดเลือดพวกแม่งวะเนี่ย
เราหายตัวอยู่ไงเพื่อน
บนหัวนะหลอดเลือดบนหัว
อ๋ออยู่เว้ย
ฮะหายตัวอะไรของกูไม่เห็นหายตัวเลย
อ่ะพี่เสือยังไม่ไล่มนต์เดียวของมึง
ไม่เห็นให้ทำอะไรเอาชิบหายแล้วอย่าบอกนะ ผิดผิดเฟส ลัดขั้นตอนซะแล้ว
มึงอย่าบอกมึงไปตีกับพวกแม่งนะ
อ๋อมันยังพูดไม่ทันจบกูเดินออกไปก่อน ก็ว่าไป แปลก
You're right.
อุ้ย
อ๋อนี่ไงหายตัวละ
An inscribed stone.
ถ้าออกนอกวงอ่ะ
ลองออกดูดิมันจะหยุดนิ่งเลย <laughs> อุ้ย
เออว่ะ อ๋อพอตัวตนเราถูกเปิดเผยมันก็จะ
Holy fucking shit bro ขอปรับ
Why did they suddenly charge over?
เฮ้ย
Look at the rock over there.
คนละเรื่อง
วิ่งเร็วไงตัวกูมี skill วิ่งเร็วไง
These guys are tough. They have lost their best.
เยอะไปเปล่า โอ้โหเยสู้ไงเนี่ย
แล้วใส่ชุดกงชุดเกราะอะไรไปก็ไม่เปลี่ยนอะไรให้กูเลย
อืม
เอ๊ะ ทำไมตีได้บางตัวบางตัวตีไม่ได้งง
โอเค
The carvings.
Hollow.
Look, identical to the pattern on the bottom of the central platform.
กู spam skill มั่วหมดอะ
มาเป็นร้อยเลยนะ
Hmm.
อืมมาดิ
What is the connection between the numbers and the pattern? How about we adjust the rune stones of each number to match the pattern on the ground?
อุ้ยได้ขวาน
Well done.
โอ้มาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกย ด้วยพลังแห่งสายฟ้าจงพาพวกข้าไปที่ที่หนึ่งได้ทันที
นี่กูเลเวลสี่สิบสองก็จริงนะเนี่ย
สี่สิบสอง
เออโปรไฟล์มึงเวลเท่าไหร่
แป๊บนึงโหลดอยู่ เวลขึ้นไหวยังวะ เออสี่สิบสองเนี่ย
เฟอจัดเลเวล
Survivor Camp อุ้ย มีอะไรกูว้าวอีกแล้วเกมนี้ อ๋อฮ่าฮ่า ลุยกันเลยพี่บ่าว
เดี๋ยว ขี่ลิงไปไหนเนี่ย
ขี่ไปตามตามเส้นเถอะ เหมือนเก็บ checkpoint ไปเรื่อย
อ๋อกูต้องหลบน้ำแข็งนี่หว่าเฮียกูรับเต็มเต็ม
ๆใช่ใช่ใช่
เชียรับเข้าไปทีเกือบตาย
ต้องหาแสงโอเคเสร็จ เอาของมึงนี่ damage แรงกว่ากูอีกนะ แป๊บเดียวจบยิกหลังมันละ
กูสแปมมั่วๆเฮ้ยเกมสนุกเว้ย
<laughs> ไม่ได้
สนุกอะครับคุณผู้ชม
เอ้ยบอกแล้วไปเล่นมาเวลออนแมทเทิลแรนด์อุ้ยนี่เราจะห้าโมงแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เจ้ากูไม่ได้วาร์ปงานเลย ทำไม ง่วงชิบหาย
นอนก่อน
ก็ มา พยายาม enjoy พยายาม enjoy
วู้
เออ เออ
แล้วกูจะตีตัวนู้ก่อนนะมันโอ้ยระบบ
ระบบดี
ระบบไม่เสถียรเฉยๆโทษอย่าไปด่าเขา
โอเค
ลูกค้าโทษลูกค้าเจ้าแรกเจ้าแรก
สวัสดีครับคุณลูกค้าลบเลย
Attaching evil energy to the body.
ปะ
รับเลยรับเลย
จะลองถึงไหน
That's disgusting.
เนี่ยกูจะไปเนี่ยกูจบ quest นี่เนี่ย
เออกูกูก็จะไปแล้วเหมือนกัน กูกูผิดเองที่กูยืมไว้
There are dragon bones
เมื่อกี้
in every box. Just pick one.
มึงทำไมวะฮะ มันทำไมนักหนา ไม่ เห็นสนุกตรงไหน
Don't celebrate too soon. There's a patrol ahead.
เนี่ยปลอมตัวปลอมตัวเป็นตัวร้ายแล้วไปเดินตาม เอ้าเดี๋ยว โป๊ะโป๊ะแตกเพราะกูใช้ อื้อขอบอัพอืม หลบหลบ
ประเด็นคือไม่รู้เลย skill ไหนให้ stack อะไรกดอะไรจะได้อะไรไม่รู้เลย <laughs> ไม่ได้อ่าน
แล้วแล้วคือเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะแต่ว่าเกมเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม
เออ
No, it's a patrol. Mid-level fiends will not be fooled by such a bad disguise.
ไม่เห็นกูเป็น
Stay away from them.
ไลน์แมนหรือไงเนี่ย
เพราะมึงอย่าเดินไปโดนวงนะ มันจับได้นะ
โดนหลายรอบแล้วกูสู้มันไม่รู้กี่ตัวแล้วเมื่อกี้
กูวิ่งฝ่าไปเลยนี่เป็นล้านนะกูบอกจะยืนสู้อะ
ตีหมดอะเมื่อกี้ กูไม่รู้ไง
เออกูไม่รู้เหมือนมึงกันเลย Escape Escape Battle อ๋ออะไรวะ อ๋อออกจากการต่อสู้ก่อนนะ ต้องไปแอบอ่ะ
อะไรไม่รู้กดมั่วไปก่อน ไปปะไอ้ที่ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับเกมมึงไม่ถึงไหนแน่
ถ้าถึงมันถึงไปนานแล้วแหละ โอ้ยมันต้องมาเอากล่องไปด้วยโทษ
แล้วก็จ่ายตังค์เพื่อนกูด้วย ฮะ
มันต้องเอากล่องไปด้วย
เอาไปด้วยนั่นแหละเอามึงไม่หิ้วไปเลย
เย้กูวิ่งไปถึงแล้วกูโดนไล่ทืบอยู่นี่ มาดิซัด อืม กูว่าทำไมมึงสู้ นี่ stealth คืออะไร stealth ไอ้กูเปลี่ยนแผนละอืมกูล่อสิกูวิ่งไปเอากล่องกูไปเลยดีกว่า ปึ๊บเปลี่ยนร่างเลยตอนนี้พวกมึงก็จำกูไม่ได้แล้ว <laughs> กูฉลาดจัด
เดี๋ยวกูโดนอะไรเนี่ยอ๋อ
ไม่มีใครจำกูได้โทษกูบอกเลย
สุดยอดเพื่อน
แล้วการ stealth ของกูนั้นของจริง สวัสดีครับพี่ประทิวเป็นไงบ้างฮะพี่ประทิว
That was a close call. Damn it!
ไงเจ๊ส
Demon surrounded by mid-level demons!
ี
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันมีคนอื่นด้วยนี่หว่า
เอ้าแล้วกูกดฮิวยาทำไมเนี่ยเฮีย level up พอดี
There used to be a training ground ahead.
เย้จบ quest แล้ว
Listen, it's heavily guarded up ahead, so I'm gonna take a shortcut. You can still quit now. You're so persistent.
โอ้ยมาเลนช้าจังมาเลน
They blocked the road.
โอ้โหต้องสู้มาคอปอัพ
Get ready to fight!
โอ้ ตัวเฮียเลยนักรบ เฮ้ยมาเลนโดนลุม พี่มาแล้วน้องเลน
Finally got rid of the
ได้ได้แหวนมา ได้มาทำอะไรได้
ตัวสุดท้าย
Calm down. It's just snow spiders. I'm not scared.
ของกูมันมีเกรดอะไรเต็มด้วยไม่รู้ แต่ทำไม่เป็น
<laughs>
This boardwalk leads straight to the east tower of the castle, where you'll find the teleport stone to the royal palace. Look, there are still demon patrols out there.
ได้หมวก มาแล้วใส่หมวกแล้วไงต่อ
Take cover!
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ให้กูใส่ทำไม
เฮ้ยได้ teleport แล้ว
There are no guards outside the hall.
แต่ยังไม่จบ ว่าได้ตีบอสสักตัวแน่เลย
What is this armor up to?
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดแบบ
Something seems off here.
ว่าให้ขวานกูมาในในในช่องอะดูแบบเท่มากอะเป็นขวานที่แบบดูเท่มากอะ พอกูใส่ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่อันเดิมอยู่ดิ
Watch out!
เหี้ย
The armor has been changed by magic.
แบบมันไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์อะ อุ้ยก้อน
ว่าไงเพื่อน
ดูกู
มึงอยู่ไหน
อยู่ที่ที่เอ่อ จุดแรกเลยที่คุยกับ เอ็น พี ซี อะ
เฮ้ยที่มึงบินอยู่นั่นเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่
มีอะไรถือเคี้ยวอยู่อะ
กูเองเพื่อน
อุ้ย เชี่ยมึงเท่จังอะ
ดู
โอ้โห
เฮียอย่างเบียวอะดูดิ
แต่ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้นะผมแนะนำให้ไปโหลดมาเล่นกันนะบอกเลยว่าสนุกเพลินๆนะ โอเคฮะก็สำหรับเกม ไทยอ่าไม่ใช่เกมอะไรนะ
Tarisland
อ่ะเกม Tarisland นะครับผมผมกับรันทศต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับดีครับ